เศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขาว่าเมียมีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป ขอบคุณพี่ชานะคะ ขอบคุณพี่ลินดานะคะ โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาฟังนางน้องพร้อมกับเงินตราเพิ่นว่าตังลันลาพอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อยมากไปด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมากิน อยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขาว่าเมียมีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย จักสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขาว่าเมียมีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย จักสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา ว่าเมียมีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณแม่จุ๋ม ขอบคุณพี่เด่นนะคะ ประกาศค่ะพี่น้อง ประกาศนะคะ ใครทำโทรศัพท์หาย รุ่นใดนะ โทรศัพท์นะคะ
โทรศัพท์รุ่น Oppo นะคะ
บ่แม่นโนเกียติลูก
เอาเศร้าบริเหรอแม่
เอาเบิ่งของเจ้าของเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นโทรศัพท์เสีย
เบิ่งโทรศัพท์เจากของเจ้าเบิ่งของเจ้าของ
เออ เออเบิ่งโทรศัพท์
โอ้ย
ข่อยเว้าผิดพี่ เอาฟังลำค่ะแม่ สักกะลาดลวงลำเวลาผ่านหลายปี เสียงอีสานก็ยังมี สิ่งดีเสมอเขา เหตุน้ำมอยคนเฒ่าเพิ่นวางแผนแผนใจ เสียงอีสานบ้านหนองใส กำลังใจมากกว่าลอยบ่มีคอยต่ำลง ในเทือนี้ กล่าวถึงน้องนาดน้อยเราอยู่เมืองมนุษย์ ศาสตร์ก่อนเป็นนาคี อยู่นาทีวังน้ำตกวางยามแดงเขาบ่มีเฝ้าบ้านสู่ ผัวกะตกอยู่กำเมืองน้ำแม่กะเส แต่หัวใจบ่แพ้คิดอยู่ในความหลัง ทำจิตใจสงเฉยย่านว่าฉันเป็นบ้า ได้แต่หวนเห็นหน้าสามีโตแต่สาเก่า สาวพนางจำเจ้า คานิงโอ แม่นบ่ เลืมเอ่ยพี่น้องเอ่ย ผู้ใดล่ะ พี่ไหมบ่
พี่ไหม
เดี๋ยวบ่เห็น ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
ไฟแห้งแย่งตาหมอลำ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอินเอาเด้อค่ะ
เอิ้นเอาเด้อ
ว่าเก่า เออ
เอาถ่ายรูปก่อนค่ะสัน
เอาถ่ายรูป3 ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณค่ะ เอาเข้าเรื่อง
เป็นจะได้น้องล่ะ
เป็นแท็กซี่แล้วใหญ่ฮ้อนฮ้อนมือนี่ เนี่ยจนกันลืมแล้วได้บัดนี้
เป็นจังไดคือชาวว่าจุ่มปากจุ่มคว่ำ
เอา เอื้อย คอยสิเว้าให้ฟัง
เว้าอีหยังเดียวนี่
เอา คอยน่ะจำความได้ได้ว่าเจ้าของเป็นพญานาคตั้งแต่อีแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นแหม่อีแม่เล่าว่าเราไปเก็บไข่ออกมาจากแม่น้ำโขงมาต้มกิน
ความ
ในใจข่อยน่ะก็คือว่าเจ้าของเป็นพญานาคอยู่บ่เศร้าเอ้ยโกเอ
ส้ร้างของสร้าง
ย
โอ้ยเอ้ยนุชนาถเอ้ยบ้านไหนเศร้าคือว่าเจ้าของน่ะเป็นพญานาคอยู่สันติเดี๋ยวนี้
ว่า
บ่ละอำค่ะ
เห็นเว่าจังสีมาแต่หน่อยเท่าไงมันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะเอ้ยโกะคนยังสิเป็นพญานาคได้
อำค่ะเอื้อยน่ะนอนฝันสุมือว่าเจ้าของเป็นพญานาคในความฝันน่ะเจ้าก็ยังเป็นน้องเอื้อยเฮาสองคนน่ะเป็นพญานาคน้ำกันได้อำค่ะ
แม่น
แม่นติ
เมียนล่ะเนาะ
เอ้ยโกะเป็นตานาเลียเสียบ่เอา
จมปากจมคว่ำไปหมดในเขาซาเบิดบ้านนี่แม่เอ้ยว่าอีนุชนานมันเป็นผีบ้า
เอาคอยเว้าอีหลีเด้อเอื้อย
พญานาคเห็นแต่ข้างโบสถ์ข้างศาลาทางขึ้นเมรุเท่านั้นล่ะ อ้างแต่ว่าอีแม่กินไข่พญานาคจำซาเดี๋ยวเป็นพญานาคกับสารมาเกิดเฮ้ยบัดนี้นี่หน้ามันแหล่อีแม่กินไข่กามันยังบ่เว้าสู่คนฟังเลยอีแหล่เนาะ
เอาลูกหลานเอ้ยพากันโศกันดอมแดมอมแดมอยู่นี่ยังพากันเบาเรื่องเก่าเรื่องหลังอยู่สันบ่ลูกหลาน
ครับ
ลูกชนะลูกหลานเอ้ย
จ้าพ่อ
มันเป็นไปบ่ได้ดอกคนอีหยังสิเป็นพญานาคได้หรือว่าแม่เจ้าเป็นน้อน้ำนาคสันบ่เท่าลูกจังค่อยสิเป็นนาค
โอ้ย นอนก็นอนนำเจ้าสุคืน ตามองมองแม่งแม่งอยู่เนี่ย ดังดงดงเนี่ยกับลูกเจ้า คอยเสียวเวลาใดไปนอนน้ำหนักน้ำไหน เอาห้านี่แม่
ก็จึงว่านี่แหละลูกสาวเฮานั่นคือคิดว่าแต่เจ้าของเป็นพญานาคอยู่บ่เศร้าเสน่ห์เท่า
พ่อแม่เอ้ยอันว่าทางในนั้นในหัวใจมันคือทำ นอนหลับไปก็แหงยำฝันพ่อแต่สาตัวเสด็จพ่อลูกน่ะฝันว่าเจ้าของเป็นพญานาคมีสู่เก่าแฟนหลังซื้อประกายเพชรผู้ใดแม่
ไม่ลูกหลานมันสิเป็นไปได้อยู่บ่ล่ะหึ
ลูกบอกอีหลีได้พ่อ
เอากระสันฟังพ่อกับแม่ที่เบาตัวฟังเด้อลูกหลานเด้อ
จ้าพ่อ
ลูกพ่อเอ้ย อย่าสิไปหาเว้า มันบ่แม่นความจริงหน้ากับคนมันไกลกันต่างแนวแถวเสือ คือมาเขือกับมักน้ำมันไกลกันคนละอย่าง โอ้ยเพิ่นเป็นแนวมีห่างต่างสกุลต่างเสือยังสิได้ดอกห่วมคน
เจ้าอย่าได้คิดคนมันบ่แม่นความจริง อย่าคะนิ่งน้ำฝันบ่แม่นแนวดอกนาน้อย เฮาเป็นแนวนะเสือมนุษย์สาแสนประเสริฐชาติกำเนิดเลิศล้ำควรได้ไต่ตอง ลูกแม่เอ้ยเจ้าทั้งหลายพี่และน้องให้คิดนำจำเอา จงได้เศร้าควรคิดว่าเสียเอาแนวนั้น ขันคนห้ามให้จำไว้อย่าจากใครควร นา เฮาเป็นคนบุญมากให้จำไว้อย่าสูญ ลูกแม เอ้
บอกอะไรแม่
นี่แหละลูกหลานเอ้ยเศร้าคิดหลายสะเนาะลูกหลานเนาะอยู่กับปัจจุบันสามันเป็นไปบ่ได้ดอกคนอีหยังสิระลึกสาใดว่าเจ้าของเป็นพญานาคเศร้าคิดสะเนาะลูกเนาะอีกจังน้อยพ่อกับแม่นี่ก็สิให้เจ้าเอาลูกกับผัวได้ลูกหลาน
พอลูกบ่เอาได้พอ คันบ่ได้สู่เก่าแฟนหลังของลูกจังไดลูกก็บ่เอาเด้อแม่
โอ้ยเอ้ยนุชนาถเอ้ยน่ะฟ้าวมีครอบมีครัวได้แล้วหมู่ข่อยนี่อยากเลี้ยงหลานแล้วอีแม่แล้วก็ยังอยากอุ้มหลานแม่นบ่แม่
พระสันไก่อำค่าเอาก่อนที่ละแม่
เอาเศร้าเว้ากันมันสิผิดกันไปไงมื้อนี้แต่งตัวงามๆสิพากันไปทางไหนล่ะนี่
บ่รู้ว่าสิไปวัดจ้ะแม่
แม่ล่ะจ้ะแม่ใกล้มือออกพรรษาแล้วก็เลยว่าสิไปเฮ็ดเรือไฟซอยเพิ่นสันดอก
ไปกันทุกคนนี่มันบ่ลูกหลาน
จ้า
เอากระสันก็จะพากันอยู่เดือกอยู่เดือนนะลูกหลานเด้อ
จ้า
เป่าพากันมาเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อโยโกเด้อ
เสื้อกำเว้นนี้เมียมาประจำโลกผลกระทำเที่ยงแท้ นำพ่อพบเห็น คนเสียหรือหอนผลกระทำนำทรง เป็นคำสอนพุทธองค์ ทรงดำรัสชัดแจ้งแสดงไว้ตั้งแต่นาน ตอนนี้แก้วคาลาเนื้ออ่อนสองสี สาวผู้ดีแนวน้ำมัวนาขี้นาง เดี๋ยวนี้มาจุติยังบนกำไฟ นางสีญาณญาติยาย ลงห้อง แห่งสถาน นี่น้อง
น้องลาป้า
โอ้ยเดโน สมมุติว่า ขันเจ้าเป็นสามีน้อง ขอเศร้าสองแรงสามได้อยู่บ่ เด้ออุ่น ให้หอมแก้มละมุนก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่ต่องาน ยามมื้อแลง บ้านกลับเมื่อฮอดบ้าน นอ ฮอดบ้าน หอมสามเทื่อเด้อตาหวาน เศร้าก็สองแรงก็สามเจ้าหาไป อยู่บ่อาย เศร้าสองแรงสามค่ะ โอ้ยเดชายเดชายแต่งงานแล้วจะต้องแลกสามพี่บ่ได้อยู่บ่แต่งงานแล้วจะต้องแลกสามพี่บ่ได้อยู่บ่ใช่ได้ดอหาปากบ่ได้มาขอน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นนะไซบ่ต้องย่านเรื่องอื่นนะไซขอจะส่งแรงสามมาขอให้ใช้หอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามบ้านเพิ่นแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามบ้านเพิ่นบังเอิญได้พอสายตาต้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดสั่งมาเป็นตาแพงอย่าเพียงแนวได้อายแต่นางห้องยังเป็นแฟนกอดกายแต่นางห้องยังเป็นแฟนกอดกายขันเมื่อลายต้องอุ่นให้เจ้าให้หอมแก้มสุดขึ้นตื่นมาเช้าให้อายลุกมาห้องตื่นมาเช้าให้อายลุกมาห้องมาเหตุงานยำได้ให้บ่าวหอมเด้อเจ้า ได้ยินหลายคนเว้าว่าได้ยินหลายคนเว้าว่าหอบอยู่นะบัดแก้มน้องมันดีแก้มน้องก็เอิ้นแก้มปีดีแก้มน้องก็เอิ้นแก้มปีดีแก้มแบบนี้ก็มาเงินมานคำแก้มแบบนี้ก็มาเงินมานคำไอ้เมียงามต้องหาเงินเก่งไอ้เมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มอย่าแบ่งให้หอมเอาหอมเอาหน้าหนักให้อายสู่บ่เศร้าหน้าหนักให้อายสู่บ่เศร้าคิดเห็นหักให้อายสู่บ่ถอยน้องขอให้ใจมาหอมแก้มน้องขอให้ใจมาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วมันละยายแก้มผัวใบผัวนอกใจแก้มผัวใบผัวนอกใจแก้มมาใส่ผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก่มันเงินคือว่าเขาจะเงินแก่มันเงินคือว่าจะแก้มโอ้ยอายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหาได้บ่ตะวันแต่งงานแล้วหาได้บ่ตะวันขอสักสองแรงสับจะเอาไว้บ่น้องอาย เจ้าหาไป อยู่บ่ อาย ขอเสียงคนที่อยู่ฮอดตี 4นะคะ ว่าสิฮอด6 โมง 6 โมงเช้า ได้ยินหลายคนบอกว่าได้ยินหลายคนบอกว่าออกอยู่นะว่าแก้มน้องมันดีแก้มน้องก็เอินแก้มปีลีแก้มน้องก็เอินแก้มปีลีแก้มแบบนี้ก็มาเงินมานคำแก้มแบบนี้ก็มาเงินมานคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแก้มอย่าแบ่งให้หอมเอาหอมเอาอันนั้นให้อายสู่บ่เศร้าอันนั้นให้อายสู่บ่เศร้าคิดเห็นหักเฮาให้อายสู่บ่ถอยน้องขอให้ใจมาหอมแก้มน้องขอให้ใจมาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วมันละยายแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มก็ใจผัวไปหาเขาจะเงินแมันคือว่าขอถึงเงินจะมันคือว่าจึงอยากโง่ถ้าอายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตะวันแต่งงานแล้วหับได้บ่ตะวันขอถึงสองแรงสามจะหับได้บ่น้อง เจ้าหับ อยู่บ่ อาย